ร้อยเรื่องเมืองเชียงใหม่กับอาสาสู้ฝุ่น โดยสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย ร่วมกับสถานีฝุ่นปีสอง ดำเนินรายการโดยธนพงษ์วังทอง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ออนแอร์ทางคลื่น เอฟ เอ็ม ร้อย ออนไลน์ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม ร้อย ซี เอ็ม ยู ดอท คอม และเพจสถานีฝุ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้อุ้มอิ่มกับเบียร์นะคะรับบทเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะรายงานสถานการณ์ร้องทุกข์ร้อนใจเรื่องฝุ่นควันส่งต่อน้ำใจไปยังจิตอาสาพวกเราพร้อมเป็นสื่อกลางในการแก้ปัญหาฝุ่นควันภาคเหนือออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะทางช่องในออกในการออกอากาศนะคะสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยค่ะคณะสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะทางเพจ Facebook เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เสียงสื่อสารมวลชนและทางเพจสถานีฝุ่นค่ะท่านใดนะคะที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการพูดคุยสถานการณ์อาสาสู้ฝุ่นนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด แปด แปด เก้า ค่ะติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด แปด แปด เก้า ค่ะ
ค่ะ วันนี้มองจากด้านหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ มองขึ้นไปบนดอยสุเทพแทบไม่เห็นเลยเนาะ หมอกควันคือปกคลุมของทั่วจังหวัดเชียงใหม่เลยจริงๆอ่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะในเรื่องของฝุ่นควันนะคะเราก็ยังคงต้องติดตามค่าฝุ่นกันต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าค่าฝุ่นนะคะมีขึ้นมีลงนะคะตามเวลาเนาะมันเป็นค่าเฉลี่ยรายวันนะคะและตอนนี้ค่ะเรานะคะก็มีแผนที่ประเทศไทยนะคะจากเว็บไซต์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซี เอ็ม ยู ซี ซี ดี ซี ค่ะที่จะเป็นการแสดงแผนภาพแบบ วี แมป นะคะคุณผู้ชมมันจะทำให้เราเนี่ยเห็นค่าสีชัดเจนค่ะต่อโซนพื้นที่นั้นๆนะคะว่าเป็นสีอะไรกันบ้างแสดงถึงความอันตรายอย่างไรนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ คือโรงเรียน อ่า อันดับแรกนะคะ เป็นห้าอันดับสูงสุดนะคะคุณมิม อันดับแรกนะคะ โรงเรียนเสด็จวนะชยางกูลวิทยา ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะ อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ อันดับที่สอง บ้านใหม่ปูเลย ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ที่ สามร้อยหกสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ อันดับที่สามถตเมืองจี้นะคะ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะ อยู่ที่ สามร้อยหกสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ อันดับที่สี่ ตลาดสดบ้านหลายแก้ว ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนนะคะ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ และอันดับสุดท้ายนะคะ ที่ว่าการอำเภอเถินนะคะ ตำบลแม่ปะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปางนะคะ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ และอีกห้าอันดับนะคะ เป็นต่ำสุดนะคะ อิ่ม อันดับที่หนึ่งนะคะ โรงพยาบาลธัญญารักษ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ อยู่ที่ สี่สิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ อันดับที่สอง ถต.เมืองนะนะคะ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ อันดับที่สาม โรงเรียนบ้านกิ่วแก้ว จังหวัดพะเยานะคะ อยู่ที่ สามสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ อันดับที่สี่ โรงพยาบาลร้องกวาง ตำบลร้องเข็ม อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่นะคะ อยู่ที่ สามสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ และอันดับสุดท้าย โรงพยาบาลชาติการนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าค่าสีเนี่ยมันมีทั้งสีม่วงเลยแล้วก็มีทั้งสีเหลืองและสีเขียวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันตรายต่อสุขภาพอย่างมากค่ะคุณผู้ชมสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยทางเดินหายใจโดยเฉพาะนะคะก็ต้องเรื่องอ่าระวังเรื่องของการสูดฝุ่น พี เอ็ม มากๆเป็นเวลานานเวลาอยู่ข้างนอกค่ะแล้วก็คนที่เป็นบุคคลทั่วไปไม่มีอะไรนะคะควรสวมหน้ากากป้องกันเวลาออกไปข้างนอกอีกเช่นกันค่ะ
ค่ะ ขออภัยนะคะ ถต.เมื่อกี้ก็คือเทศบาลตำบลนะคะ
อ่าเมื่อกี้ที่บอกว่ามี สี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะค่าฝุ่นอ่าอยู่ที่เทศบาลตำบลเมืองนะนะคะคุณผู้ฟังและตอนนี้นะคะเรารายงานค่าฝุ่นรายวันกันไปแล้วนะคะเราก็มีคาดการณ์เจ็ดวันล่วงหน้าใช่ไหมจากกรมควบคุมมลพิษค่ะเบียร์เราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ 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 ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบ มีนาคมนะคะ จะอยู่ในระดับสีส้มเลยค่ะ คุณภาพอากาศนะคะ เริ่มส่งผลต่อสุขภาพนะคะ จังหวัดที่ควรเฝ้าระวังนะคะ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน พิษณุโลก และก็สุโขทัยค่ะ บุคคลทั่วไปนะคะ ควรปรับเวลาในการออกไปกลางแจ้งเนาะ แล้วก็ลดการออกกำลังกายกลางแจ้งค่ะ คนกลุ่มเสี่ยงเนี่ย หากมีความผิดปกตินะคะ รีบไปปรึกษาแพทย์โดยเร็วเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับส่วนการพยากรณ์และก็คาดการณ์ล่วงหน้า เจ็ด วัน เรื่องค่าฝุ่นแล้วก็สาระน่ารู้วันนี้นะคะ อุ้มอิ่ม เตรียมเรื่องอะไรมาคะ
และวันนี้นะคะเราก็ได้มีการนำข้อมูลจาก Greenpeace ค่ะแล้วก็ GetGo นะคะในเรื่องหน้ากากอนามัยกับการป้องกันฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะรับมือ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างไรเมื่ออยู่ร่วมเลี่ยงไม่ได้ความเสี่ยงจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งผลกระทบที่ส่งผลต่อร่างกายเนี่ยอาจทำให้เกิดโรคต่างๆได้นะคะเช่นโรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคสมองเสื่อมโรคหัวใจขาดเลือดโรคมะเร็งปอดโรคเลือดอ่าสมองตีบนะคะคุณผู้ชมและคนที่เป็นไมเกรนอาจจะมีอาการปวดหัวรุนแรงขึ้นได้ค่ะและมาต่อในเรื่องของวิธีการป้องกันกันบ้างค่ะคุณผู้ฟังและก็เป็นเรื่องของการรับมือด้วยนะคะก็คือควรเลี่ยงพื้นที่ที่มีมลภาวะทางอากาศสูงนะคะใช้เครื่องฟอกอากาศเพื่อปรับปรุงคุณภาพอากาศในบ้านให้ดีขึ้นค่ะเมื่อต้องออกไปข้างนอกบ้านนะคะในวันที่ค่าฝุ่นสูงเนี่ยก็ควรสวมหน้ากากที่ช่วยป้องกันฝุ่นด้วยค่ะคุณผู้ฟังขอขอบคุณข้อมูลรูปภาพจาก
อืมค่ะ
Greenpeace ด้วยนะคะช่วงนี้ท่านผู้ฟังก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์ค่าฝุ่นอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะวันนี้เนี่ยแล้วเบียร์มาอ่าขออภัยค่ะแล้วเบียร์เตรียมสาระน่ารู้อะไรมาอีกบ้างคะ
ค่ะ ก็ยังไม่ก็คงไม่พ้นเรื่องฝุ่นหรอกนะอิ่ม เพราะว่ากำลังเป็นปัญหายอดฮิตเนาะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
เบียร์ก็ได้เตรียมข้อมูลจากโรงพยาบาลฮอดของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ภัยร้ายของฝุ่นจิ๋วนะคะ ด้วยขนาดเล็กมากเลยนะคะ ทำให้ฝุ่นละอองนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า สามารถถูกสูดเข้าลึกถึงทางเดินหายใจ แล้วก็ปอด แล้วก็บางอนุภาคนะคะ ยังเข้าสู่กระแสเลือดได้เลยนะคะ ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพมากมายเลยค่ะ แล้วก็ภัยร้ายต่อการเดินหายใจทางปอดนะคะ แน่นอนว่ามลพิษในอากาศเนี่ยส่งผลโดยตรงอยู่แล้วนะคะระบบทางเดินหายใจปอดยิ่งเมื่อสูดเข้าไปในร่างกายเนี่ยก็จะสามารถส่งถึงคนที่เป็นหอบหืดกำเริบได้เลยเนาะแล้วก็เป็นสาเหตุให้ถึงคนปกติเป็นหอบหืดได้ด้วยหากถึงยังไงแล้วนะคะถึงไม่รู้ตัวเนี่ยว่าสูดเข้าไปตอนไหนเนี่ยระบบทางเดินหายใจนะคะและปอดเนี่ยสะสมเป็นเวลานานนะคะอาจเป็นปัจจัยให้เกิดมะเร็งปอดได้ด้วย ภัยร้ายต่อหัวใจนะคะการสูดหายใจเข้าไปในฝุ่นละอองพิษ เล็กจิ๋วนะคะติดต่อได้ทางระยะหนึ่งเลยนะคะส่งผลให้เกิดการตะกอนในเลือดเนาะแล้วก็จะทำให้เกิดหัวใจวายได้นะคะหรือหลอดเลือดสมองตีบได้ค่ะทั้งนี้นะคะการสัมผัสมลพิษนะคะยังมีผลต่อเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจด้วยแล้วก็ทำให้เต้นผิดจังหวะด้วยค่ะ ภัยร้ายต่อสมองนะคะเมื่อฝุ่นผงเข้าเข้าในร่างกายแล้วเนี่ยก็จะเกิดทำให้ความดันโลหิตสูงแล้วก็ทำให้เสี่ยงเกิดลิ่มเลือดในสมองนะคะ
ลิ่มเลือดใช่ไหมคะ
รวม ลิ่มเลือด <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็หลอดเลือดในแดงสามารถแข็งตัวได้ด้วยนะคะค่ะนี่ก็จบไปแล้วนะคะกับสาระน่ารู้นะคะเดี๋ยวเราเข้าประเด็นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้ก็เราก็มีประเด็นที่น่าสนใจกันมากมายแล้วคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเรามาดูกันที่ประเด็นแรกกันเลยค่ะ เป็นที่เชียงใหม่เรานี่เองนะคะ คืบหน้าประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างกรอบตัวชี้วัดนะคะ มาตรฐานและแนวทางการดำเนินงานสิทธิในอากาศสะอาดค่ะ และการจัดการมลภาวะทางอากาศที่เป็นธรรมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ในเวทีได้พูดถึงการแก้ไขปัญหาค่ะ ที่ทำให้ไม่สามารถบรรลุผลได้นะคะ จึงเป็นเรื่องสำคัญในการกำหนดกรอบแนวคิดและมาตรการการดำเนินแนวทางสิทธิสะอาด และการจัดการมลภาวะทางอากาศที่เป็นธรรมอีกด้วยค่ะ และที่ประชุมนะคะได้นำเสนอกรอบตัวชี้วัดเนี่ยในเรื่องของการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในการจัดการมลภาวะทางอากาศค่ะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อืม
รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่อข้อเสนอกรอบตัวชี้วัดและการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในการจัดการมลภาวะทางอากาศในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีประเด็นคือดังนี้นะคะ หนึ่งค่ะองค์ความรู้การจัดการมลภาวะทางอากาศในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ทางวิชาการและภูมิปัญญาท้องถิ่นแนวนโยบายกฎหมายและมาตรการต่างๆนะคะ อันนี้โดยสภาลมหายใจภาคเหนือนะคะคุณผู้ฟัง และสองค่ะ ข้อเสนอการพัฒนาระบบแอปพลิเคชันสนับสนุนการตัดสินใจในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงระบบไฟดีนะคะ ในเรื่องของการแก้ไขข้อจำกัด การเข้าถึงระบบไฟดีเดิมค่ะ แล้วก็ระบบอนุญาตผ่อนปรนการพัฒนาฐานข้อมูลจุดความร้อนฮอตสปอตนะคะ รวมถึงการออกแบบระบบไฟดีด้วยอีกด้วยค่ะคุณผู้ฟัง สามนะคะ แผนการบริหารจัดการไฟในชุมชนอำเภอป่าไม้ และหน่วยงานที่รับผิดชอบและช่วงเวลาดำเนินงานตามแผนค่ะ และสี่นะคะ การพัฒนากรอบตัวชี้วัดการปฏิบัติราชการ การถ่ายโอนภารกิจและการจัดสรรงบประมาณนะคะ โดยผู้แทนเครือข่าย สิบสอง ตำบลในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ผู้แทนเครือข่ายจัดการชุมชน ผู้แทนหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเสนอต่อที่ประชุมค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณสยามนไกยุนวงศ์นะคะ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ พูดถึงความสำคัญของตัวชี้วัดอีกด้วยค่ะว่าการที่มีตัวชี้วัดนะคะ จะทำให้เกิดการบูรณาการของส่วนราชการ เพราะสิ่งแวดล้อมเกี่ยวข้องกับทุกภาคส่วนค่ะ และเป็นข้อมูลนำเข้านะคะ ที่ช่วยให้รัฐเนี่ยตัดสินใจในการที่จะสั่งนโยบายต่อพื้นที่นั้นๆอีกด้วยนะคะ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
งานวันนี้ก็เป็นมีเจ้าภาพร่วมกันนะคะจากสภาลมหายใจภาคเหนือมูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะแล้วก็กสม.เป็นเจ้าภาพร่วมแล้วเราก็เชิญผู้แทนจากเครือข่ายชุมชน สิบสอง ตำบลในจังหวัดเชียงใหม่ที่ มีความเข้มแข็งในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงมีหัวหน้าสถานีไฟป่าแล้วก็มีผู้แทนจากส่วนราชการในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จากส่วนกลางซึ่งเราจะเน้นข้อเสนอกรอบการทำตัวชี้วัดการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งเป็นประเด็นสิทธิในอากาศสะอาดแล้วก็การแก้ไขปัญหามลภาวะที่เป็นธรรมค่ะในในช่วงเช้าเนี่ยดิฉันคิดว่าทั้งส่วนราชการในพื้นที่เชียงใหม่แล้วก็ส่วนกลาง ได้ได้เห็นว่ามันมีความยากลำบากของชุมชนมีความยากลำบากในการจัดการไฟด้วยด้วยจากนโยบาย Zero Burning ถ้าตัวชี้วัดบอกว่า <coughs> มีค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เกินก็อาจจะมีมาตรการสั่งการลงไปในพื้นที่ว่าให้มีการเผาได้กี่วันจำนวนกี่ไร่ซึ่งไม่สอดคล้องกับวัฒนธรรมการจัดการไฟป่าของชุมชนท้องถิ่นอันนี้เป็นองค์ความรู้หนึ่งที่ทำให้ส่วนราชการเข้าใจแล้วก็เราก็ได้ถามความเห็นของส่วนราชการว่า ซึ่งชาวบ้านมีข้อเสนอในเชิงการบริหารจัดการที่เน้นว่าชุมชนท้องถิ่นเนี่ยมีภารกิจแล้วก็รับภาระในการจัดการไฟเนี่ยไม่มีงบประมาณและอยากเสนอให้มี ศูนย์บริหารจัดการระดับตำบลและชาวบ้านร่วมวางแผนการพัฒนาพื้นที่ตั้งแต่ เบื้องต้นเลยในการจัดการไฟและขอให้เอาองค์ความรู้ที่เขาจัดการไฟเนี่ยเข้าไปในระบบการทำงานของภาครัฐและเข้าไปในระบบไฟดีด้วยแทนที่จะสั่งการมาอย่างเดียวอันนี้เป็นข้อเสนอของชุมชนนะคะในส่วนของภาคราชการในพื้นที่เชียงใหม่เนี่ยอย่างเช่นทางจังหวัดเชียงใหม่เองท่านผู้ว่าราชการ ก็มีนโยบายอยู่แล้วที่จะสนับสนุนให้มี การทำแผนบูรณาการในระดับพื้นที่นะคะแล้วก็มีทำ เอ็ม โอ ยู กับสี่จังหวัดภาคเหนือตอนบนเพราะว่าปัญหาของฝุ่นละอองเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะแค่การเผาป่าแต่มันมาจากที่อื่นตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยมันก็จะทำให้เห็นตัวเลขตัวชี้วัดอันนี้ว่ามันไม่ใช่มาจากการเผาป่าอย่างเดียว และอีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่าทางสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพรเนี่ยนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานที่มาให้ข้อมูลเนี่ยก็มีแผนที่จะเอ่อเหมือนพัฒนาตัวชี้วัด ในเข้าไปในระบบไฟดีทั้งข้อมูลนำเข้าคือหมายความว่า การกิจกรรมทุกกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่นละอองเนี่ยมีการทำกิจกรรมอย่างไร แล้วก็มีมีตัวชี้วัดที่แบบว่า burning star หรือมีการเผาไหม้ที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลนำเข้า มีตัวชี้วัดที่เป็นเชิงกระบวนการทำงานร่วมกันของทุกส่วนราชการ แล้วก็เอาองค์ความรู้ของการจัดการของชาวบ้าน เนี่ยเอามาในตัวชี้วัด ตัวชี้วัดก็มีความสำคัญนะคะ เพราะว่ามีความสำคัญในแง่ว่า ให้เกิดการบูรณาการทำงานของส่วนราชการ เพราะสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงทบวงกรม แล้วก็มันจะตัวชี้วัดในเชิงความสำเร็จ ของการทำงาน แล้วก็รวมไปถึงการทำแผนงบประมาณที่หน่วยงานเนี่ยเขาจะต้องวางแผนงบประมาณตามตัวชี้ชี้วัดนั้นด้วย และตัวชี้วัดเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลนำเข้าที่จะให้ รัฐรัฐบาลน่ะถ้ารัฐบาลจะมีนโยบายสั่งการลงไปอ่ะ ตอนนี้งดเผาหรือตอนนี้เนี่ยเผาได้นอกเหนือจากตัวชี้วัดจากมลภาวะทางอากาศนะที่เราสามารถวัดได้ด้วยเทคโนโลยีแบบฮอตสปอตเนี่ยมันไม่เพียงพอ เพราะว่าถ้าวัดแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นวัดเหมารวม มันก็ทำให้ไปละเมิดสิทธิ์ของชุมชนที่เขาจัดการแบบตามความรู้ของเขา มันก็เป็นตัวชี้วัดที่มันต้องหลากหลายมากอะโดยเฉพาะในที่ประชุมก็เห็นความสำคัญของตัวชี้วัดเชิงกระบวนการ ที่จะต้องดูว่าจะร่วมกันอย่างไร การจัดการของชาวบ้านจะเป็นอย่างไร แล้วก็มีตัวชี้วัดในแง่ของการใช้งบประมาณที่ให้ได้ประสิทธิภาพ อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่การประชุมครั้งนี้ได้ แล้วก็ที่สำคัญเราได้ ได้ชัดเจนเรื่องแนวทางการทำตัวชี้วัด แล้วก็เราได้รู้ว่าถ้าทำตัวชี้วัดเจ้าภาพก็เป็นสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ และถ้าเป็นการทำแผนบูรณาการก็เจ้าภาพก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เพราะทุกทุกองค์ประกอบเนี่ยเขาก็ต้องมาทำตามตัวชี้วัดค่ะ นี่คือข้อสรุปของการประชุมครั้งนี้ เวลามีนโยบาย Zero Burning แล้วก็มีการสั่งการลงไปว่าให้ไม่ให้เผา ซึ่งเราก็ต้องไปดูว่ามันเกิดปัญหาอะไร มีการกระทบสิทธิของชุมชนอย่างไร ซึ่งซึ่งตัวเองก็ได้ลงพื้นที่ที่บ้านศพเตี้ยอำเภอจอมทองนะ ก็คิดว่าวันนี้เขาก็ได้มาให้ข้อมูลว่าเขามีความยากลำบากเพราะว่าเขาอะแทนที่เขาจะจัดการชิงเผาก่อนในช่วงเดือนกุมภาเพื่อไม่ให้เกิดไฟลุกลามในเดือนมีนาคมเนี่ย แต่ รัฐบาลมีนโยบายว่าไม่ให้เผา พอไม่ให้เผาปุ๊บเนี่ยพอไปในหลังจากมีนาเมษาไฟมันมันก็มีเชื้อเพลิงสะสม มันก็มีการลุกไหม้ใหญ่โต พอมีการลุกไหม้ใหญ่โตก็มาบอกว่าอ่ะให้เผา ซึ่งแทนที่เขาจะจัดการตั้งแต่เดือนกุมภาเขาก็ต้องมีภาระมากขึ้นเรียกชุมชนมามากขึ้นในการมาเผาเดือนเมษาและเผาก็ไม่เสร็จภายในวันหนึ่งก็ต้องใช้เผาสามวัน ซึ่งเขามีภาระมาก แต่เขาเป็นอาสาสมัครแท้ๆเลยไม่มีงบประมาณใดๆเลย แต่ถ้าเขาทำตามองค์ความรู้เขาเนี่ย เขาเขาก็เหมือนสมัครใจ เพราะเขาต้องดูแล พื้นที่เขาอยู่แล้วใช่ไหมเขาทำไร่เขาต้องพึ่งพาป่าเขาก็ต้องไม่ให้ไฟลุกลามมาก เขาก็ร่วมกันทั้งชุมชนแต่เวลารัฐบาลมีงบประมาณเป็นรายหัวมันก็ไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่ชุมชนทำมันก็เลยมีปัญหาการให้งบประมาณมีปัญหาสร้างภาระกับเขาอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการละเมิดสิทธิชุมชนเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงการคุ้มครองสิทธิชุมชนเนี่ยเราก็ต้องมาดูที่ต้นเหตุ มาต้นเหตุออกมาจากนโยบายพอมาจากนโยบาย Zero Burning นโยบายมันมาจากอะไรมันมาจากการข้อมูลนำเข้าจากตัวชี้วัดที่ว่ามามันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงนั้นต้นเหตุก็คือถ้าจะคุ้มครองสิทธิ์ก็ต้องไปแก้ปัญหาตัวชี้วัดแก้ปัญหาการบริหารราชการของส่วนราชการมันถึงจะแล้วก็กฎหมายที่มันเป็นอุปสรรค มันต้องไปแก้ตรงนั้นมันก็จะนำไปสู่การคุ้มครองสิทธิชุมชนในระยะยาวก็อาจจะต้องคุยกับเจ้าภาพสามสามองค์กรว่าจะไปต่ออย่างไรนะคะแต่ที่แน่ๆเราก็คงจะคิดว่าภารกิจหลักก็คงเป็นจังหวัดกับกพรเป็นหน่วยงานหลักเพราะกสมเป็นหน่วยงานเชิงมาดูว่าละเมิดสิทธิ์ยังไงแล้วก็มีข้อเสนอทางนโยบายต่อรัฐบาลและต่อหน่วยงานให้เหมือนไปกระตุ้นให้หน่วยงานเร่งดำเนินการเพราะกสมไม่ใช่เป็นหน่วยงานไปทำงานให้แค่เป็นหน่วยงานสะท้อนสะท้อนสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์การละเมิดสิทธิ์แล้วก็สะท้อนว่าถ้าจะคุ้มครองสิทธิ์ควรจะมีข้อเสนอทางนโยบายอย่างไรซึ่งอันนี้กสมก็จะทำหน้าที่ทำข้อเสนอนี้ไปยังรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ใช้ระยะเวลานานไหมครับ
อ๋อข้อถ้าเป็นข้อเสนอเชิงหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเลยนะคะก็ไม่นานอาจจะภายในหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นรายงานตรวจสอบจะนานแต่ เรื่องนี้เราไม่ทำอะไรเป็นไม่เป็นการตรวจสอบค่ะเป็นข้อเสนอเชิงเชิงนโยบายแต่ที่กังวลนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนะเนาะก็อาจจะดูสถานการณ์นิดนึงว่าจะจะเสนอตอนไหนที่เป็นประโยชน์ต้องขอปรึกษากับเจ้าภาพในการจัดงานค่ะอืม
อันนี้นะคะคือข้อสรุปเวทีเครือข่ายนะคะโดยสภาลมหายใจภาคเหนือกรรมการสิทธิมนุษยชนนะคะและก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มูลนิธิเพื่อพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะสสสนะคะและภาคีเครือข่ายค่ะนี่นะคะก็เป็นข้อสรุปทางออกของจากการประชุมเมื่อวานนะคะคุณผู้ฟังตอนนี้นะคะเราย้ายจากเชียงใหม่ไปดูความคืบหน้าของจังหวัดที่แพร่กันบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ การอัปเดตนะการอัปเดตอ่าการอัปเดตนะคะชมรมดีที่เมืองแพร่นะคะสภาลมหายใจจังหวัดแพร่นะคะได้เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เมื่อวันที่สามมีนาคมนะคะโดยพ่อแดงสามชายนะคะพนมขวัญผู้ประกอบการนะคะผู้นำท้องถิ่นเครือข่ายองค์กร ชุมชนจังหวัดแพร่ค่ะเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เพื่อแลกเปลี่ยนปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะผู้ว่าราชการได้นำเอาประสบการณ์ที่ผ่านเข้าปัญหานี้เข้ามานะคะตั้งแต่สมัยเป็นนายอำเภออมก๋อยของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทำการหารือพบว่าในครั้งนี้เนาะได้มีข้อเสนอแนะในการสร้างการเรียนรู้การตื่นตัวในโรงเรียนนะคะรวมถึงการจัดการให้เกิดศูนย์ในการแก้ไขปัญหาไฟป่าฝุ่นควันขึ้นมาโดยมีผู้ทุกภาคส่วนนะคะร่วมกันแก้ไขปัญหานะคะเกิดแผนระยะยาวนะคะในส่วนท้องถิ่นผู้แทนทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เสนอการทำอย่างไรให้เจ้าของพื้นป่าได้มีส่วนร่วมทางงบประมาณแล้วก็รวมถึงการปฏิบัติในพื้นที่เกิดไฟป่าด้วยค่ะขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มไลน์แพร่สภาลมหายใจภาคเหนือด้วยนะคะข่าวต่อมานะคะเพจแฟร์ เพจ Facebook สภาลมหายใจเชียงใหม่นะคะได้เชิญชวนนะคะพี่น้องชาวเชียงใหม่ร่วมกันลดการเผาส่งเศษใบและกิ่งไม้ให้กับสถานีใบไม้ค่ะเพื่อการจัดถูกต้องเหมาะสมนะคะ บริการรับทิ้งบดกิ่งไม้แล้วก็ สอนทำการปุ๋ยหมักด้วยนะคะสามารถติดต่อได้สองสถานีนะคะสถานีแรกสถานีหางดงสวนแม่สุบ้านท่าใหม่ลุงหมู่เจ็ดตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงนะคะสถานีที่สองนะคะสถานีสวนตาคมหมู่สี่ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารภีค่ะให้บริการทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะคะเวลา แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะคะมีค่าใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมนะคะ หนึ่งร้อยถึงสามร้อยบาทค่ะ
และก็ในวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ฟังก็จะมีทีมงานของพวกเราเนี่ยเดินทางไปที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยค่ะไปร่วมพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาแนวๆประมาณนี้นะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝากติดตามทางเพจสถานีฝุ่นกันด้วยนะคะในวันเสาร์อาทิตย์เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่ทางบ้านที่อยากเป็นส่วนหนึ่งของอาสาสู้ฝุ่นนะคะสู้ไฟป่าไปด้วยกันสามารถส่งเรื่องราวอาสาสู้ฝุ่นนะคะในพื้นที่ของท่านเข้ามาที่เพจสถานีฝุ่นหรือติดต่อทีมงานอาสาสู้ฝุ่นนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ หก หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด แปด แปด เก้านะคะย้ำนะคะศูนย์ หก หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด แปด แปด เก้าค่ะเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมขออภัยค่ะเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะเบียร์รัญชลีสุขแขค่ะ
และก็อุ้มอิ่มสถานีฝุ่นนะคะ
ขอลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้อยเรื่องเมืองเชียงใหม่กับอาสาสู้ฝุ่นโดยสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย ร่วมกับสถานีฝุ่นปีสอง ดำเนินรายการโดยธนพงษ์วังทองทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ออนแอร์ทางคลื่น เอฟ เอ็ม ร้อย ออนไลน์ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม ร้อย ซี เอ็ม ยู ดอท คอม และเพจสถานีฝุ่น